EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันแคนาดาญี่ปุ่นนำทัพ 29 ชาติไม่คบเขมรประเทศไทยแห่ขอบคุณผู้บัญชาการทหารสูงสุดกั้นรั้วปิดตายเขมรมาลีเย้ยทหารไทยขาขาดฮุนมาเน็ตโพสทำกันเป็นขบวนการแม่ทัพภาคที่ 2 ไม่เอาไว้วางแผนยึดคืนปราสาทตาควายรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะฟังข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปไปเริ่มจากเรื่องราวนี้กันก่อนท่านผู้ชมครับไร้ความเป็นคนสิ้นดีหลังจากที่น้องทหารไทยของเราต้องขาขาดเป็นรายที่6ท่านผู้ชมกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาโพสต์ทันทีนะครับเหมือนมันรู้ข่าวแล้วมันเย้ยเราอะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติเพราะว่า5รายก่อนหน้านั้นกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาไม่แสดงความเสียใจเลยท่านผู้ชมครับแต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะเยาะเย้ยสะใจมากนะครับกระทรวงกลาโหมของเขมรฮะได้แถลงการแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ทหารไทยของเราเหยียบกับระเบิดย้ำกัมพูชาไม่เคยใช้หรือวางระเบิดใหม่เรียกร้องให้ไทยปฏิบัติการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดไม่ลาดตระเวนรุกล้ำพื้นที่ซึ่งเขมรยังได้ระบุอีกนะครับว่าได้ชี้แจงต่อฝ่ายไทยและประชาคมหลายครั้งแล้วพื้นที่ชายแดนทางฝั่งของกัมพูชายังคงมีทุ่นระเบิดตกค้างจำนวนมากจากสมัยสงครามกลางเมืองกระทรวงกลาโหมยังคงยืนยันเจตนาอย่างแน่วแน่ในการเคารพการปฏิบัติข้อตกลงหยุดยิงที่ประกาศในวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2568 รวมทั้งหลักการ 13 ข้อที่ได้ตกลงการประชุมวิสามัญคณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่า GBC ในวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2568 กัมพูชาขอเรียกร้องให้ฝ่ายไทยปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายยังคงกำลังเอาไว้ในพื้นที่ปัจจุบันห้ามเคลื่อนย้ายหรือเปลี่ยนตำแหน่งหลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2568 และจะไม่เคลื่อนย้ายกำลังพลหรือเดินลาดตระเวนแนวรุกเข้ามายังพื้นที่อีกฝ่ายไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับอ่านต่อไม่ไหวนะฮะมันตอแหลซะเหลือเกินและเป็นการตอแหลเป็นขบวนการนะฮะหลังจากที่มาเลโสเจียนตานะครับออกมาเย้ยเราเสร็จนะครับฮุนมาเนตครับนายกรัฐมนตรีของเขมรก็ออกมาโพสต์ ในเรื่องของเอกสาร ในการเสนอชื่อทรัมป์ชิงรางวัลโนเบลนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่มันจงใจจะทำเป็นเรื่องที่มันจงใจจะเย้ยประเทศไทยอย่างชัดเจนนะฮะ ซึ่งก็ต้องตามกันต่อเพราะว่าล่าสุดนี้ หลายๆประเทศก็ไม่เอาไว้แล้วท่านผู้ชมครับสำหรับเขมรนะฮะโดยเฉพาะ 29 ชาตินะครับในการเข้ามาประชุมล่าสุดนี้แคนาดาญี่ปุ่นนำทัพเลยครับในการเขี่ยเขมรออกจากสารระบบผบ.กองกำลังปกป้องตนเองของญี่ปุ่นครับแล้วก็ผบ.ทหารสูงสุดของแคนาดานะครับได้ร่วมหารือในเรื่องของทวิภาคี กับผบ.ทรงวิทย์ของเรานะฮะในการประชุมครั้งล่าสุดนี้ท่านผู้ชมครับญี่ปุ่นถกในเรื่องของขีดความสามารถนะครับของการทหารนะถือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมิตรแท้กับเรามาอย่างยาวนานแล้วนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ช่วยเหลือเรามาโดยตลอดนะครับรวมถึงได้ช่วยเขมรด้วยนะไอ้เรื่องของเรื่องท่านผู้ชมแต่ตอนนี้คงตาสว่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ญี่ปุ่นเนี่ย ให้มากนะครับลองรองทางฝั่งของยุโรปเลยทีเดียวนะครับในการยกระดับการป้องกันประเทศครั้งนี้นะครับญี่ปุ่นเองก็ยังคงได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับให้กับประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางฝั่งของแคนาดาเนี่ยฮะได้ทำ MOU อย่างเป็นทางการกับเทคโนโลยีอวกาศและการใช้ AI ในภารกิจทางทหารนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์มากสำหรับแคนาดานะฮะเพราะว่าล่าสุดปัจจุบันเนี่ย มันสู้รบกันเนี่ยไม่ใช่แค่สู้รบกันในหน้าแนวแต่เพียงเท่านั้นแต่มันยังมีสงครามประสาทสงครามข่าวสารที่ไทยของเราต้องยอมรับเลยว่าแพ้เขมรราบคาบในเรื่องนี้นะครับการได้เทคโนโลยีหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในสนามรบรวมถึงมีวิธีการจัดการกับพวก I.O. พวก AI เขมรท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งการได้แคนาดาเข้ามาแนะนำในเรื่องของเทคโนโลยีการใช้ AI ภารกิจทหารเนี่ยผมเชื่อว่าจะส่งเสริมให้กองทัพของเราแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตนะครับการที่เวทีโลกไม่เอาเขมรเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับทั้ง29ชาตินี้นะครับในการประชุมอาเซียน Snapshot หารือกันในเรื่องของการส่งเสริมภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนี่ยถือว่าเป็นการรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างเลยท่านผู้ชมครับการที่ไม่เชิญเขมรเข้ามาก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันเป็นภัยคุกคามทั่วโลกจริงๆนะครับไม่สมควรมานั่งในประชุมที่นี่นะฮะเพราะว่ารูปแบบการโจมตีของมันไม่ใช่เพียงแค่ใช้กำลังทหารแต่เพียงเท่านั้นแต่มันมีเรื่องของ สงครามข่าวสารที่เขมรเองเนี่ยโจมตีไทยของเราอย่างต่อเนื่องแบบไม่อายฟ้าอายดินท่านผู้ชมครับไม่อายโลกที่มันจะกล้าทำซึ่งหัวข้อที่สำคัญในการประชุมในครั้งนี้คือบทบาทของอาเซียนในการต่อต้านพฤติกรรมที่อันตรายในภูมิภาค คุณฟังแค่หัวข้อคุณก็รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่เชิญเขมรเข้ามานะครับการปฏิเสธทั้ง29ชาตินะครับมาที่ไทยนะฮะโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแกนนำใหญ่นะหลังจากที่ทางฝั่งของฮุนเซนมันส่งกษัตริย์ไปที่จีนหาสีจิ้นผิง เรื่องนี้เองเนี่ยชัดเลยครับว่าแม่งนกสองหัวชัดๆเลยสหรัฐเองก็ไม่เอาไว้ครับแทนที่เขาจะมาจอด เทียบท่าเรือเรียมมันโผล่ไปที่จีนเลยท่านผู้ชมครับเล่นละครตบตากันไปทั่วโลกสำหรับฮุนเซนเนี่ย ต้องยอมรับว่ามันถึงทางตันจริงๆมันถึงทำแบบนั้นนะครับและทีนี้เองเนี่ยไม่มีใครเอาแบบนี้ทั้งสหรัฐอเมริกาจีนเองก็จะต้องมาดูท่าทีของฮุนเซนว่าไม่มันจะมาไม้ไหนมันจะหลอกอะไรกูอีก ซึ่งเขาก็คงจะระมัดระวังขึ้นเพราะว่างบดุลการค้าการค้าขายไทยดีกว่าเขมรอย่างชัดเจนนะฮะปล่อยให้มันเย้ยทหารไทยของเราไปท่านผู้ชมครับสำหรับทางฝั่งของเขมรให้โลกทั้งใบถล่มใส่ฮุนเซนถล่มใส่เขมรอย่างเดียวท่านผู้ชมครับล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเราเนี่ยชนะเขมรได้แน่ในแง่ของกรณีการยื่นเรื่องไปที่ UN ท่านผู้ชมครับคุณมาริสเงียมพงศ์ครับได้กล่าวว่าผมมั่นใจว่าในที่สุดแล้วประเทศไทยจะชนะเพราะฝ่ายทหารไทยยึดกฎกติกากฎหมายระหว่างประเทศโจมตีเฉพาะเป้าหมายทหารเท่านั้นและทำได้อย่างแม่นยำและได้สัดส่วน โดยทางที่ทอ.ไม่ได้ล้ำอธิปไตยเพื่อนบ้าน ในการใช้อาวุธในขณะที่เครื่องบินยังคงบินอยู่ในเขตไทยส่วนที่ผ่านมาประชาชนอาจจะมองว่าการเดินเกมการทูตของไทยเสียเปรียบและล่าช้านั้นงานการทูตเราจำเป็นจะต้องทำแบบเงียบๆเพื่อชิงความได้เปรียบบางเรื่องพูดก่อนหรือออกข่าวก่อนมันไม่เหมาะสมกระทรวงการต่างประเทศทำงานอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายกองทัพและความมั่นคงคือเข้าใจมันก็เข้าใจแหละ แต่มันไม่ทันใจเลยสิทีนี้ท่านผู้ชมถ้ามันช่วยได้จริงขาทหารไทยไม่ขาดไป6นายหรอกนะฮะมันจะต้องติดคุกตั้งแต่ขาแรกแล้วแต่นี่ขาที่6แล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับมันยังยิ้มมันยังโพสต์เย้ยเราอยู่เลยท่านผู้ชมในเรื่องของเอกสารเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า บางครั้งเข้าใจ แต่มันจะหาทางหยุดในเรื่องนี้ยังไงไม่ให้มันวางระเบิดต่อไม่ให้มันเย้ยเราแบบนี้แล้วเราก็ต้องมาสู้มันด้วย ความเป็นพระเอกตามยึดกติกา สากลโลกแล้วมันก็วางระเบิดเราอยู่อย่างนั้นน่ะมันจะให้ประชาชนคิดยังไงสิ่งที่มันจะได้ผลก็คือแจ้งจับมันในฐานะอาชญากรโลกอาชญากรสงครามที่มันยิงใส่เซเว่นยิงใส่โรงพยาบาลพลเรือนเราเสียชีวิตไป14คนชีวิตตรงนั้นมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วแต่สิ่งที่จะทวงความยุติธรรมให้เขาได้ก็คือคุณไปแจ้งจับฮุนเซนซะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามแต่ตอนนี้เงียบกริบเลยถ้าผมพูดไม่ถูกยังไงคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะฮะส่งไปเลยส่งเรื่องไปที่ ICC ถ้ามันไป ICJ ไม่ได้ก็ไป ICC ตรงนั้นแหละมันจะช่วยได้แต่เราเล่นอะไรกันอยู่เล่นให้นานาชาติกดดันอย่างเดียวโดยไม่แจ้งข้อหาให้กับฮุนเซนเลยแม้แต่คดีเดียวตอนนี้โอ้โหเสือกระดาษอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าผมชักจะเข้าใจคำว่าหมานำราชสีห์แล้วนะตอนนี้ประชาชนเขาอยากเห็นความเป็นรูปธรรมในเรื่องของการทำอะไรก็ได้ให้มันมีความปลอดภัยให้มันจบเร็วๆผมว่าทำเหมือนผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยผมว่าช่วยได้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังนะครับที่เราเองเนี่ยหวังกันมากๆตอนนี้ก็คือการสร้างรั้วตลอดแนวชายแดน 1,000 กิโลหลายคนบอกว่า800ก็พอพี่ 1,000 ไปเลยมันตกทะเลไปนู่น ผู้บัญชาการทหารสูงสุดไทยของเราท่านผู้ชมครับก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าท่านเองเนี่ยหนุนทบทุกเรื่องนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นห่วงนะฮะเมื่อวานก่อนเนี่ยก็ได้ส่งเสทหารลงพื้นที่ก็ผู้พันเบิร์ดนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็พลเอก มนัสจันเดียท่านผู้ชมครับลงพื้นที่ไปดูแล้วที่บ้านหนองจาน ซึ่งก็ยืนยันนะครับว่ามันอยู่ในแผ่นดินประเทศไทยจะต้องมีการสร้างกำแพงที่แข็งแรงอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเพื่อปกป้องประชาชนและปกป้องการรุกรานจากฝ่ายตรงข้าม ผมไม่เห็นความสำคัญอะไรเลยที่จะไปผูกมิตรกับเขมรเอาจริงนะตอนนี้ นะฮะ เรามีอะไรที่ด้อยกว่าเขมรเลยครับถึงจะไปหวังพึ่งมันอ่ะ ไม่มีฮะมันไม่มีเลยครับ มันมีแต่มาขอมาเกาะเราซ้ำมาวางทุ่นระเบิดเราอีกแล้วก็ทำร้ายเราอีกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันสุดเกินทนแล้วสำหรับทางฝั่งของเขมรเนี่ย ไม่สมควรคบเป็นอย่างยิ่งนะครับวันดีคืนดีนะระวังนะตรงที่บ้านหนองจานเนี่ยที่มันขนคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะครับ ถ้ามันยิงฝั่งของมันเองยิงประชาชนมันเองแล้วมันโบ้ยมาใส่ทางฝั่งไทยนี่ปัญหาใหญ่เลยนะผมจะบอกให้แผนนี้อาจจะมีอยู่ดีๆมันสั่งไม่ให้ไลฟ์สดไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายภาพเนี่ยระวังให้ดีๆนะ มันแฝงตัวเป็นประชาชนไทยแล้วยิงสวนใส่ทางฝั่งของมันเองเนี่ยมันจะโบ้ยมาใส่เรานี่จบเลย มันจะต้องมีรั้วกั้นที่ชัดเจนแล้วก็แข็งแรงนะครับทางฝั่งของเขมรไม่ต้องมีช่องออกช่องเข้าปิดตายไปเลย ซึ่งเรื่องนี้ผมเห็นด้วยครับแล้วก็ผมดีใจนะที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้สำหรับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะครับท่านเองก็กล่าวว่าการประชุม ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนี่ยกองทัพไทยและสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพร่วมที่หัวหินมี 29 ประเทศเข้าร่วมมีเพียงแค่กัมพูชาที่ไม่ได้รับเชิญ ย้ำว่าทุกการปฏิบัติการของฝ่ายไทยเป็นการทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์แผ่นดินและปกป้องคุ้มครองชีวิตประชาชน ไทยเอาไว้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถภายใต้กรอบกติกากฎระเบียบโลกเพราะไทยไม่ต้องการเห็นการสู้รบจึงต้องดำเนินการปกป้องอธิปไตยจากผู้รุกรานอีกครั้งอีกทั้งยังมีความพยายามบิดเบือนข้อมูลข่าวสารดังนั้นจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดเช่นทหารประชาชนถูกทำร้ายมีการลักลอบวางทุ่นระเบิดพร้อมกันนี้ยังได้ขอความร่วมมือจากหลายๆประเทศให้สนับสนุนในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชามาวางไว้ในเขตดินแดนประเทศไทยฝ่ายไทยต้องการสื่อสารอย่างมืออาชีพบนข้อเท็จจริงที่มีและบนจุดยืนของประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตยโดยไม่ยอมให้ใครมาลุกลานและทำร้ายประชาชนได้ส่วนในการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ให้มีความแข็งแกร่ง ป้องกันการรุกรานนั้นพลเอกทรงวิทย์ได้กล่าวในเรื่องนี้ว่านะครับกองทัพบกกำลังพิจารณาและนำไปปฏิบัติทั้งในส่วนของกองทัพภาคที่1และกองทัพภาคที่2นะครับมันต้องอย่างนี้แหละท่านผู้ชมครับมีแค่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี่แหละที่จะสั่งได้ในเรื่องนี้นะแล้วท่านก็สั่งมาแล้วด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละครับที่เราจะเห็นความปลอดภัยชาวบ้านเขาก็อุ่นใจขึ้นที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนรวมถึงทหารของเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นโดยเฉพาะการทำรั้วที่มันเป็นปูนที่ไม่มีช่องทางออกเข้า มันไม่สามารถโยนข้ามเข้ามาได้อะทำให้มันแข็งแรงอย่างนั้นน่ะนะครับปลอดภัยแน่ทหารไทยของเราท่านผู้ชมครับ ส่วนในเรื่องของกองทัพภาคที่2เนี่ยท่านผู้ชมครับในการยึดปราสาทตาควายคืนเนี่ยล่าสุดผมได้ทราบข่าวมานะครับเดี๋ยวขอรวบรวมรายละเอียดอีกทีนะครับเพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่มีการประชุมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะรอรายละเอียดก่อนนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ